อ่ะ อธิษฐานเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านกล่าวนโมสามจบดังๆพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี บูเชมิ ทุติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี บูเชมิ ตาติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี บูเชมิ อุยังมหานาโค อิทธิมันติ สุติมันโต อิมิเชกาเลนะ มหานาคา บูเชมิ สาธุ พ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมา พระภูมิเจ้าที่ ลูกหลาน ได้น้อมนำ เครื่องสักการะ มีดอกไม้ธูปเทียน หมากพลูบุหรี่ พวงมาลัย ปัจจัย น้อมนำถวาย ขอให้ท่านจงรับ เมื่อรับแล้ว ได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกให้หลาน ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนา และตั้งใจไว้